สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูปุ้มเก็บสามต่อเนื่องนะครับ เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการเล่นไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับผม มีช็อตกินสามต่อเนื่องสองช็อตสวยๆในเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากินสามได้ยังไงนะครับ ผมเดินอีปุ้มพบกับห้าแต้มนะครับ ขึ้นทรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นย่อสั้นทรงสามเหลี่ยม จังหวะนี้เขาต่อนะครับ ต่อเบี่ยงออกข้าง จังหวะนี้ปุ๊บแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีตัวหนังสือมันบังเนาะ จังหวะนี้คือคู่แข่งเข้ากิน ผมก็เลยยื่นข้อเสนอด้วยการเดิน 18 15 ให้กิน คือถ้าเขากินมานี่ ผมก็จะกินเข้าฮอต ซึ่งเขาก็เสียเปรียบอยู่ดี เขาก็เลยตัดสินใจกินสองเพื่อเสียสาม แต่ว่ามันไปฝังอยู่ตรงนี้ เขาคิดว่ามันน่าจะไม่ทำอะไรได้มาก เขาก็จะได้เดินตัวนี้มาเข้าฮอตต่อเนื่องนะครับ ทีนี้มันเป็นการโดนกินสามกินสองต่ออีกช็อตหนึ่งนะครับ มาดู นี่นะครับ นี่นะครับ สองช็อตต่อเนื่องเลย หนึ่ง สอง โอเคครับผม สวยๆงามๆครับ ช็อตนี้ เรียบร้อยนะครับ คู่แข่งแพ้ไป ขอบคุณครับ